อะไรนะ เฮ้ นี่มันอะไรกันน่ะ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนางิสา
อ้าวคามุยจัง เราสองคนมาจัดพิธีแต่งงานต่อหน้าสักขีพยานที่นี่เถอะนะ
เย้
君と描く未来をずっと探してるよ。同じ距離で同じ想いで。
どんなに強くなっても満足なんてできない僕らばかり。行く手を阻むライバル、誰もが目指す最強 Top of the world 真の王者たどり着ける叶うはずさ。
明日を信じる僕らの
どんな場面だって諦めない固い意志と空を行け夢の真ん中を目覚めゆく世界へ突き進め。大いなる進化の過程で共に悩んだりつまずいてもいざ限界まで Wake up。
เอ๊ะ พรมแดงฮะ อีกแล้วเหรอเนี่ยอีกแล้วเหรอโธ่
<laughs> นางงิสาจังน่ารักจังเลย
ไดมอนจิคามุยกำลังถือกำเนิดแล้วสินะ
แต่งเข้าบ้านเขาเหรอเนี่ย
เชอะจะเป็นจะแต่งงานมันยังเร็วไป500 ปี
ฮิวใช้ได้เลยนี่กสลงีคามุย ขนาดฉันเองยังไม่เคยคิดอะไรถึงขั้นแต่งงานเลยสักครั้งนะ แต่ว่า แปลกจังเลยแฮะ เทพธิดาของหมอนั่นใช่คนนี้เหรอ รู้สึกว่า
ว้าว
น่าจะประมาณแม่สาวคนนั้นมากกว่านะ
แล้วเขาไปเจอกันตอนไหนเนี่ย
เฮ้ ขอแค่จินตนาการก็สามารถพบทุกคนได้ตลอดเวลาแล้ว
โอ้โห
ไรที่ 96 ศึกตัดสิน วิวาพาวุ่น
นี่มันเรื่องอะไรกันล่ะเนี่ย
งานแต่งงานไงล่ะ
ฉันหมายถึงมันกลายเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงตาหากเล่า
ยังไงนั่นเหรอ พวกเราแต่งงานกันแล้วแท้ๆแต่ยังไม่เคยจัดพิธีกันเลยนี่นา
อุ้ยพวกเราแต่งงานกันตอนไหนไม่ทราบ
circuit เองก็จะจบลงพร้อมกับญี่ปุ่น stage นี่ แล้วคามุยจังก็จะกลับมาหานางอิสายังไงล่ะ เพราะฉะนั้นเรามาจัดพิธีแต่งงานกันเถอะ
ไม่ได้ฟังที่ฉันพูดเหรอนี่นา
อะไรจ้าคามุยจังนี่ล่ะก็ลืมไปแล้วงั้นเหรอ ชีวิตข้าวใหม่ปลามันแสนสุขของพวกเราน่ะ
หา
นี่ลองนึกให้ออกสิ พวกเราใช้ผ้าโพกหัวสีแดงแทนผ้าพันคอ แล้วออกไปที่ร้านของพี่กันบ่อยๆ ไม่ใช่เหรอ ถึงพวกเราจะไม่ค่อยมีเงิน แต่ขอแค่ได้อยู่ด้วยกันก็มีความสุขมากแล้ว
โอ้ยหยุดเลย ไม่มีความจริงเลยสักกระติดเดียว อย่าแต่งเรื่องเอาเองตามใจชอบสิ
ชอบบอกว่าตั้งเป้าไปที่การแข่งทั่วประเทศด้วยกันนะ แล้วเราก็ฝึกพิเศษกันทุกคืนเลย
เอาละถึงตาฉันโจมตีแล้ว อุ้ยนี่มันยุคไหนกันล่ะเนี่ย อ้าวนี่ ดูสิ เหล่าดวงดาราทั้งหลายนั้นน่ะ
ตอนที่พวกเรายังเป็นวัยรุ่นขอแค่มีคามุยจังคนเดียว ฉันก็ไม่กลัวอะไรอีกแล้ว
เป็นเรื่องราวที่งดงามเหลือเกิน
ครับ เราก็เป็นฉากจากเนื้อเพลงดังเลยนะครับเนี่ย
แต่ว่า ชีวิตข้าวใหม่ปลามันอันแสนสุขนั้น มันก็ไม่ได้ยั่งยืนไปตลอด <laughs> คามุยจังที่บอกว่าจะทิ้งความโรแมนติกของลูกผู้ชายไปไม่ได้ ก็ได้ออกเดินทางมาเพื่อแข่ง circuit รอด้วย รอฉันด้วยคามุยจัง คามุยจังไม่ได้หันหลังมามองภรรยาที่น้ำตานองหน้า แต่กลับเดินไปข้างหน้าอย่างมุ่งมั่น <laughs> คามุยจัง แต่ว่าสุดท้ายแล้วคามุยจังก็ได้บอกฉันไว้ ฉันจะเติบโตเป็นลูกผู้ชายเพื่อเธอ เพราะฉะนั้นขอให้รอฉันด้วยนะ <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วฉันก็เลยรอเธอมาตลอด รอคามุยจังเพียงคนเดียว
เฮ้ย ก็บอกว่าอย่ามาแต่งเรื่องเอาเองตามใจชอบยังไงเล่าฉันไม่เคยใช้ชีวิตข้าวใหม่ปลามันร่วมกับเธอไม่เคยสัญญาไว้แต่งงานกันด้วยซ้ำไปและอีกอย่างหนึ่งที่ฉันมาร่วมแข่ง circuit นี่ก็เพราะคุณพี่ไอจีเป็นคนชวนฉันแล้วฉันก็ตั้งใจที่จะแข็งแกร่งขึ้นด้วยตัวเองนี่
เงียบไปเลยครับมุยน้อมรับบัญชาจากสวรรค์ซะเถอะ
เอ๊ะปัญญาสมันคืออะไรเหรอ
มันชาสวรรค์
มาถึงยอมรับชะตากรรมซะเถอะ
จะเป็น
ฉันน่ะนะเห็นว่านายบอกว่าจะกลับมาตอนที่เป็นหนุ่มมาดแมนแล้วก็เลยส่งนายไปเพราะว่าเห็นแก่นางงิสะด้วยแต่ถึงอย่างนั้น พอนายกลับมาจริงๆก็ดันเอาแต่บนโน่นบนนี่ไม่สมกับเป็นลูกผู้ชายเลย
ช่างเถอะค่ะพี่ นี่นะเป็นปัญหาระหว่างนางอิสากับคามุยจังนะ พวกเราสามีภรรยาจะแก้ไขปัญหากันเองค่ะ
นางงิสะน้องนี่เติบโตขึ้นจริงๆถ้าน้องพูดแบบนั้นแล้วก็พี่ก็จะไม่ปริปากพูดเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวในครอบครัวของน้องอีกต่อไปแล้ว
ก็บอกว่า
ช่วยกรุณาเริ่มแข่งเลยได้ไหมครับ
นั่นน่ะสินะเราต้องสู้กันน่ะ
ค่
เอาไปเตรียมตัวได้แล้ว
รับทราบแจมัน
เอาละยอมซะดี
ยอม
อะไรทำอะไรกันเนี่ยเฮ้ยนี่มันอะไรอ่ะเขาบอกว่าให้หยุดไงเล่าอะไรกันวะนี่มันอะไรกันเนี่ยทำอะไร ทำไมฉันจะแต่งชุดนี้ล่ะเนี่ย ฉันไม่ยอมเอาด้วยเด็ดขาดเลย
จะสละสิทธิ์อย่างนั้นเหรอครับ
เปล่านะครับเปล่าไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
หัวใจฉันกำลังร่ำร้อง
เจ้าบ่าวและเจ้าสาวเตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วเจแปน
จากนี้ไปกิจกรรมคู่อย่างแรกของบ่าวสาวกำลังจะเริ่มขึ้นทุกท่านโปรดปรบมือเป็นกำลังใจด้วยนะครับ
ดีจัง
ทั้งสองคนแสดงให้เห็นความรักที่มีให้กันหน่อย
Stand up แวนการ์ด
สัตเทวะไวท์ไทเกอร์
เดดอาร์มี่พอน เจ้าสาวได้เริ่มก่อนรอ นางอิสาจังขอได้เป็นเดดอาร์มี่บิชอป พอนขยับไปด้วย skill <laughs> เอ้าถึงตาเจ้าบ่าวแล้ว
ใครเป็นเจ้าบ่าวของเธอกันเล่าถึงตา draw ของฉัน แล้วตัวฉันขอ ride เป็นสัตเทวะแบล็กมาส ขยับไวท์ไทเกอร์ออกมาให้แบล็กมาสโจมตีใส่บิชอปเลย
Love Damage Check
เย้ย
สนุกจังเลยนะคามุยจังงานวิวาไฟ นางอิสามีความสุขมากเลยนะ
หนูหูน่ะเธอได้รีบเล่นไปเถอะนะ
ถึงตาเจ้าสาว draw นางอิสาจังขอ ride เป็นเดดอาร์มี่เลดี้ ขอเรียก เดดอาร์มี่กายใช้ Love Attack ใส่แบล็งมาร์ช
Damage Check
ให้พรใช้ boost Lady Love Attack Love Love Trigger Check
เริ่มมาก็เอาเลยเหรอ
<laughs> ทำให้นึกถึงตอนที่เราเคยสู้กันเลยนะคามุยจัง
เอ๊ะ
นั่นน่ะเป็นตอนที่พวกเราไปเดทกันครั้งแรก ในตอนนั้นเองคามุยจังก็ยอมรับความรักของฉันด้วยสินะ
ไม่
<laughs> วันนี้ก็รับรักฉันไปเยอะๆเลยนะ
เฮ้ เฮ้ย Draw trigger Draw Damage check ใบที่สอง
โหเด็กคนนั้นก็มีฝีมือใช่ย่อยนี่นา เจ้าคาซึรางิได้เจ้าสาวที่ไม่เลวเลยนะเนี่ยน่าอิจฉาชะมัดเลย
ฉันก็ไม่ถนัดเรื่องแบบนี้หรอก แต่ดูเหมือนฝ่ายชายก็จะปฏิเสธอยู่นะ
<laughs> นั่นก็เป็นอีกวิธีที่จะแสดงถึงความรักนะ
ถึงตาฉันตอบโต้บ้างแล้วนะ Stand and draw ฉันขอ ride เป็นแจ็คยังหนุ่มโสด ขอเรียก ใช้งาน skill ของ Stream Browser จากนั้นขอเรียก ปลดพันธนาการให้แจ็คสาเทวะโกลเด้นแองเกลตโจมตี
Love Damage Check
ให้เบิร์สไลเซอร์ใช้ boost แล้วให้แจ็คโจมตีใส่เลดี้
Love Damage Check
เยี่ยมเลย damage เท่ากันแล้วนะ
<laughs>
เอ้ย
แต่นางอีสายังมีพลังแห่งรักอยู่เต็มเปี่ยมเลยนะจ๊ะ
จี้พูดไปก่อนเถอะ แล้วฉันจะชนะเธอ จนเธอเป่ายิงชุบและออกคอเหลือกระดาษไม่ได้แล้วค่อยดู
งั้นนางอีสาก็ออกกรรไกรแล้วกัน เย้
เฮ้ย
ตอบโต้ได้เยี่ยมนางอีสะ
เอาไปเลย10 คะแนนเต็ม
เอ้ยเต็มหน้าเฮ้ย
พลังแห่งรักของนางอีสาน่ะมันไม่ได้มีแค่ที่เห็นนี่หรอกนะ เพราะนางอีสาน่ะเอาการ์ดสุดแข็งแกร่งมาเพื่องานวิวาห์ในวันนี้เลยนะ เป็นการ์ดที่เหมาะกับการแต่งงาน มาสาบานรักอันเป็นนิรันดร์ต่อหน้าการ์ดแห่งความรักกันเถอะ
โอ้
เฮ้ยไม่ยอมแพ้หรอกนะ เฮ้ย
นางอีสาจังขอไรเป็นร่างกัดกร่อนมายาอนันต์ Dead Army Cosmo Lord skill ของคอสโมลอร์ดทำงาน กายขยับมาข้างหลัง บางครั้งความรักก็ทำให้เจ็บปวดนะ แต่ว่าความรักของนายสาไม่มีวันสิ้นสุด ขอเรียก Dead Army Knight skill ของไนท์ทำงาน ความรู้สึกของฉันจงลุกขึ้นมาสิ ไม่ว่าจะต้องล้มสักกี่ครั้งก็จะลุกขึ้นมา นี่คือหัวใจบริสุทธิ์ของหญิงสาวก้าวแรกของการเป็นศรีภรรยายังไงล่ะ
เป็นสีสัมมนาเหรอจะไปสัมมนาที่ไหนงั้นเหรอ
โตเป็นผู้หญิงที่เพียบพร้อมแล้วนะนางิสะ
ขอเรียก ให้กายใช้ boost แล้วเดดอาร์มี่ไนท์ใช้ Love Attack
ป้องกันด้วย Cannonball
ให้พรใช้ boost แล้วคอสโมลอดใช้ Love Attack Love Trigger Check ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง
Damage check
รุกใช้ Love Attack ใส่ Golden Anklet
เฮ้ยไม่ยอมให้โจมตีไปตลอดหรอกนะ Intercept
คามุยถ้าจะแย่แล้วสิ
<laughs> รีบๆชนะแล้วก็เอาเจ้าเด็กเหลือขอนั้นกลับไปเลย
เอ๋ย
และจากนั้นฉันก็จะเข้าทีม Q4 นะ
จะอ้าวเฮ้ย
คุณขามุยไม่แพ้หรอกนะ
ขอคอมอพอครับ
แต่ว่าถ้าไม่ลงมืออะไรสักอย่างแล้วก็
การโจมตีก็คือการบุกที่ดีที่สุดเฮ้ยจะอะไรก็ช่างเหอะ turn ต่อไปฉันจะอัดให้เละไปเลยถึงตาฉันรออย่างหนุ่มโสด
<laughs> แค่ตอนนี้เท่านั้นแหละ
หน่อยแน่ฉันคนนี้มีอิสระเสรีไม่ยอมมาติดแงกอยู่กับนางยิสาล็อกหน้ามังกรสีฟ้าที่หลับไหลอยู่ณดาวเคราะห์สีฟ้าเอ๋ยตอนนี้แหละจงลงมาช่วยฉันทีไร สัตว์เทวะ เอเซอร์ดราก้อน จากนั้นก็ขอเรียก ลุยแล้วนะนางฮิสะ ปลดพันธนาการให้แจ็ค ให้แบล็งมัสใช้ boost แล้วโกลเด้นเอ็งเกล็ดโจมตีใส่ไนท์เลย
ป้องกันด้วย Shining Lady
ให้เบิร์สไลเซอร์ใช้ boost เอเซอร์ดราก้อนโจมตีใส่คอสโมลอร์ด
ฉันไม่ยอมให้อิสระหรือผู้หญิงคนอื่น ชิงคามุยจังไปหรอก ทวินเบลเดอร์จะรับความรักทั้งหมดของคามุยจังเอาไว้เอง
ป้องกันสมบูรณ์แบบงั้นเหรอ Drive Check Draw Trigger ส่งพลังให้แจ็ค Draw ให้ไวท์ไทเกอร์ใช้ boost แล้วให้แจ็คโจมตี skill ของไวท์ไทเกอร์ทำงาน เมื่อ unit ที่ไวท์ไทเกอร์ใช้ boost ให้โจมตีโดน สามารถจ่าย cost stand unit 1ใบ skill ของโกลเด้นแองเกลตเมื่อมัน stand ขึ้น พลังเพิ่มขึ้น 3,000 แองเกลตโจมตีใส่รุกเลย
ใช้ทอชบอยรับความรักของคามุยจังทั้งหมด
จี จบเธอแล้ว
ใกล้ถึงไคลแม็กซ์ของพิธีวิวาห์แล้วนะ ท่านบาทหลวงคะรบกวนด้วยค่ะ
ลำดับต่อไปเป็นการให้คำปฏิญาณ
เฮ้ยโผล่มาแล้วไงบาทหลวงโจรสลัดกับพวกเทวดาน่ารำคาญ
เจ้าสาบานว่าจะรักสามีทั้งในยามแข็งแรงและป่วยไข้แล้วจะใช้ skill ของคอสโมลอร์ดหรือไม่
ค่ะ ใช่ค่ะ
เจ้าสาบานว่าไม่ว่าฝนจะตกหรือแดดจะออกก็จะรักมั่นต่อแวนการ์ดไฟ
เฮ้ยอย่าหมุนสิไฟ
และจะใช้ skill ของคอสโมลอร์ดหรือไม่
ค่ะใช่ค่ะ
เจ้าสาบานว่าจะไม่สนใจใครอื่นจะรักสามีจนกว่าความตายจะมาพรากและจะใช้งาน Limit Break ของคอสโมลอร์ดหรือไม่
ค่ะใช่ค่ะ
เอ้ย
เมื่อเกตแห่งรักของภรรยาเต็ม ระฆังแห่งการอวยพรก็จะดังสนั่น
คนลั่นราคาก็คือโกคิอยู่เห็น
ความรู้สึกที่หลั่งไหลออกมาโอ้ความรักของฉัน Limit Break รับความรักของนางิสะเอาไว้สิ รุกใช้ Love Attack ใส่แองเกรด
ให้แจ็ค intercept
ให้พรใช้ boost แล้วคอสโมลอร์ด Love Attack ใส่เอเซอร์ดราก้อน
ป้องกันสมบูรณ์แบบด้วย Twin Blader
Love Love Trigger Check
Critical Trigger
ชัยโย ผลจากพลังแห่งรักส่งให้ไนท์ให้หมด
โอ้
นางิสาจังยอดเลย เอาล่ะได้เวลาจุมพิษแล้ว จุ๊บ
อืม
ให้กายใช้ boost แล้วไนท์ใช้ Love Attack
วิ ป้องกันด้วย Battle Riser กับ War Boy
จุมพิษสาบาน
นี่ตัวฉันที่แข็งแกร่งขึ้นตลอดการแข่ง circuit ไม่มีทางแพ้ง่ายๆหรอกนะ
แหม ตกหลุมรักอีกรอบแล้วนะคามุยจัง
เฮ้ย ที่เธอทำเป็นเก่งมันจะจบลงในเธอนี้นี่แหละ การ์ดใบนี้มัน ประกายแสงแห่งความศักดิ์สิทธิ์คือเครื่องหมายของความหวังจงโอบอุ้มโลกด้วยแสงสว่าง ตัวฉันขอ ride อย่างชัยชนะเป็นสุดยอดสัตว์เทวะอิลูมินอลดราก้อน ขอเรียก ขอโทษทีนะนางอิสะหัวใจของฉันก็คือของฉัน ไม่มีใครชิงมันไปได้หรอก ให้แบล็งมาสใช้ boost แล้วโจมตีด้วยแองเกลต
ป้องกันด้วยมินิมัมไรเซอร์
เบิร์สไรเซอร์ใช้ boost อิลูมินอลดราก้อนโจมตี
ป้องกันสมบูรณ์แบบด้วยทวินเบลดเดอร์
Drive Check ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง Stand Trigger ส่งพลังให้ King of Sword Stand แองเกลตขึ้นมาจากนั้น skill ทำงาน ให้แองเกลตโจมตี
ให้ไนท์ intercept
ให้แบล็งมาสใช้ boost โจมตีด้วย King of Sword
Love Damage ใบที่5
skill ของ Blank March ทำงาน stand แองเกลขึ้นมา จากนั้นให้แองเกลโจมตี วิ่งทะลวงไปสู่อิสรภาพเลย
ทำไมกันล่ะคามุยจัง
ฉันไม่ได้สู้โดยคิดแค่เล่นสนุก ที่ญี่ปุ่น Japan Stage แห่งนี้ ฉันต้องชนะทุกๆนัด เพื่อที่จะชนะเลิศให้ได้ เพราะฉะนั้นฉันจะก้าวไปต่อ ทะลุทะลวงผ่านอุปสรรคไปข้างหน้าไง
คามุยจัง
ฉันไปแล้วนะ
รอเดี๋ยวคามุยจัง ในที่สุดฉันก็เข้าใจความรู้สึกของคามุยจัง ว่าทำไมถึงได้ไม่อยากแต่งงานตอนนี้นะ เพราะว่า circuit ยังไม่จบนี่เองสินะ
เอา
นางอีสะไม่เคยนึกถึงเรื่องนั้นมาก่อนเลย ตอนนี้การต่อสู้ก็ยังไม่จบลงนี่นา ขอโทษนะคามุยจัง นางอีสาเนี่ยบ้าที่สุดเลย
แบบนี้นี่เองเรื่องเป็นอย่างนี้สินะ ญี่ปุ่นสเตจเพิ่งจะเริ่มไปแค่ครึ่งเดียวเองขโมยทำไมนายถึงไม่บอกกันตรงๆล่ะ
ไม่ไหวเพราะเราเลยโดนหลอกไปด้วย
เจแปน
ส่วนพิธีแต่งงานก็คงต้องเลื่อนไปก่อนแล้วนะ
นั่นสินะ
ความบ้าของพวกนายนี่มันแก้ไม่หายจริงๆเลย
ไปได้แล้วขามุย ต้องชนะเลิศแล้วกลับมารับนางอิสาไปนะ
ฉันจะรอเธอตลอดเลยนะคามุยจัง
ยังไงก็เอาชนะให้ได้นะแต่เอง
คามุยจัง
เงียบไปเลย สักวันพวกนายได้โดนฉันอัดเละแน่
เอาละครับ สลับจากคู่ของนักสู้คาซึรังิมาเป็นคู่ของนักสู้เซนโดคู่นี้ก็กำลังจะรู้ผลแล้วครับ
บรอนเอเซลโจมตี
เย้
ยอดไปเลย
ไอจิคุงดูจะแข็งแกร่งขึ้นนะครับเนี่ย นี่
ต่อกันด้วยชัยชนะของนักสู้โทคุระ
ทุกคนในทีม Q4 ทำได้ยอดมากเลยครับ
ถูกต้องครับ และด้วยชัยชนะของนักสู้โทคุระ
ซึ่งทำให้
ทีม Q4 ชนะทุกนัดเลยครับ
ชนะทุกนัดจริงๆเหรอเนี่ย
ฝ่ายคู่แข่งเองก็ไม่ธรรมดาทั้งนั้นเลยนั้นเนี่ย
สมแล้วจริงๆที่เป็นลูกศิษย์ของฉัน
อีกละ
ไม่ว่ายังไงก็ห้ามประมาทต้องชนะไปเรื่อยๆเพื่อจะได้ชนะเลิศสักที
หมอนี่ ถูกส่งมาที่ญี่ปุ่นสเตทเป็นกรณีพิเศษเลยนี่นะ ทีมอันโนน
โอ้โห คู่ต่อสู้ต่อไปของทีมคิมโฟที่ชนะรวดทุกนัด ก็คือเขานั่นเองครับ ทีมอันโนน เหล่านักสู้ปริศนาครับ
มาได้แค่นี้เองเหรอเนี่ย
อ้าวอย่าคิดเองเออเองสิ
แต่ว่า
ได้กลิ่นอันตรายโชยมันเลย
ก็ออกครับ
แล้วนี่เขาเป็นใครกันครับเนี่ย
เป็นใครก็ไม่รู้นะคะท่านเรน
ถ้าเป็นใครคงจะรู้ใช่ไหมว่าคนพวกนี้เป็นใครอ่ะ
ไม่ เป็นใครฉันก็ไม่รู้
เราจะต้องเอาชนะให้ได้
ทีม Q4 ได้มาพบกับอุปสรรคครั้งใหญ่แล้วครับสุดท้ายแล้วพวกเขาจะสามารถชนะทีมสุดแกร่งไปได้หรือไม่
負けず嫌い君って私みたい。ムキになってヒートアップしちゃう。一番そばの味方でお手本がライバル。君でなくちゃ張り合いがない。頑張れるよ、ありがとね。ねちょいとシャツに青春放課後タイムこれからが本番。まだまだやりたいことたくさんあるよ。一緒に走ってるって実感できる仲間がいるんだ。出会えてよかったよね。この時みんなでエントリー。
ท่าทางคามุยคุงจะพยายามเต็มที่เลยนะ
ครับเป็นศึกใหญ่ที่ใช้ชีวิตเป็นเดิมพันเลยละครับอีกแล้วเหรอพูดจริงๆนะครับมีทั้งพยายามและแลกแหวนแล้วก็จุมพิสัญญาอะไรก็ไม่รู้นั่นอีกอะ
อยากดูการต่อสู้ของคามุยคุงจังเลยอะตอนต่อไปสารท้ารบจากราชาสามคนในทีมอันโนนคนตัวใหญ่ก็คือคนคนนั้นผู้หญิงก็คือคนคนนั้นแล้วกิงเซตเป็นใครจินตนาการไม่ออกจริงๆ
ต้องเป็นคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งมากถึงเวลาพวกเราจะเอาคืนแล้วล่ะ